ถามข้อต่อไปนะคะจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษสำหรับคนทำงานค่ะ เพราะว่ามีคุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมานะคะว่า ถ้าหากอยากจะถามใครสักคนหนึ่งว่า คุณทำงานวันไหนถึงวันไหนภาษาอังกฤษจะถามยังไงดีค่ะ
ก็ภาษาอังกฤษคงไม่พูดแบบนี้นะครับ น่าจะพูดว่า what days do you work หรือว่า which days do you work หรืออาจจะถามว่า do you work from Monday to Friday ก็ได้นะครับ คุณทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือเปล่านะครับ Do you work on weekends ทำงานสุดสัปดาห์ก็คือเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับแต่ว่าวันไหนถึงวันไหนคงไม่พูดอย่างนี้นะครับ
แบบตรงเป๊ะๆอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะแบบว่าคุณทำงานตั้ง
ใช่ครับ
from what day to what คงไม่มีใครจะพูดอย่างนี้
You work on what day from มันไม่ค่อยพูดนะครับใช่ไม่เป็นธรรมชาติ
มันก็ไม่เป็นธรรมชาติค่ะ
What days do you work ดีที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะไหนๆก็มาถึงเรื่องการทำงานแล้วอยากจะถามเพิ่มเติมค่ะอาจารย์อดัมว่าสงสัยว่าถ้าหากต้องการจะพูดว่าเข้างานแล้วก็เลิกงานภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะเช่นเข้างานเวลากี่โมงหรือเลิกงานเวลากี่โมง
ก็ I start work at ตามด้วยจำนวนชั่วโมงนะครับ I start work at 8 o'clock นะครับ อย่างนี้นะครับ 8 a.m. ก็ได้ถ้าจะเจาะจงว่าช่วงเช้านะครับ
อืม
8 a.m. แล้วก็ถ้าเลิกงานก็จะเป็น I get off work at สมมติ 5 โมงเย็น at 5 p.m. แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น AM PM ไม่ค่อยพูดกันถ้ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าบอกว่า I get off work at 5 o'clock มันก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น
ค่ะอืม ค่ะก็คงจะไม่มีใครไปเลิกตีห้า
ก็มีนะครับก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ
<laughs> น้อยอ่ะ
แต่ว่าก็จะมีคำว่า
ค่ะ
shift นะฮะ shift ที่แปลว่ากะหรือว่าเวรนะครับ เข้าเวรก็จะบอกว่า I start my shift
อื
at สมมติบ่ายสามนะครับ
ม
สมมตินะ I start my shift at 3 p.m. นะฮะ อย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะบอกว่า
ค่ะ
I have a lunch break at noon อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือพักเที่ยงตอนเที่ยงนะฮะ
ไม่รู้จะบอกทำไมค่ะแต่ก็เอาเป็นว่าเผื่อมีคนถามแล้วกันถ้างั้นแถมเพิ่มอีกนิดนึงค่ะว่าไหนๆเราก็มีการถามถึงเวลาทำงานแล้วเข้างานเลิกงานแล้วลาป่วยล่ะคะอาจารย์อดัมลางาน
บางทีก็เรียกง่ายๆนะครับ I'm going to take a sick day หรือว่า a sick leave นะครับ a sick leave I'm going to take a sick leave นะครับ ซึ่งเวลาที่เราพูดว่า I'm going to นะครับ มักจะพูด I'm gonna แล้วมีเร็วกว่านี้อีกนะครับ มีกระชับลงกว่านี้อีกนะครับ คือ I'm gonna นะฮะ I'm gonna นะฮะ I'm gonna take a sick leave อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะพูดชัดๆนะครับก็ I'm going to Take a sick leave แต่ว่าถ้าจะ
<laughs> คือดูเย้ยหยันคนที่ไม่ได้ลาหยุดงานนะคะ
พูดแบบเร็วๆนะครับ <laughs> ก็เป็น I'm gonna หรือว่า I'm gonna อย่างนี้นะครับ I'm gonna take ใช่
อ้ามนะ
I'm gonna
ค่ะ
ลองดูครับ I'm gonna
อ้ามนะ
take ใช่ I'm gonna go to the store. I'm gonna go see a new movie อะไรเงี้ยก็ได้ครับ
ค่ะเอาก็ดูชัดเวอร์ดีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ได้เรียนรู้วิธีการที่จะพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับการทำงานตั้งแต่การทำงานวันไหนบ้างทำงานกี่โมงเลิกงานเท่าไหร่ไปจนถึงการลาหยุดงานด้วยค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า 15 ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าอาจจะจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น land land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร How about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also, I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mr. Robinson, your flight departs at quarter after 2. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.